สวัสดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเช เชฟไปครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น
cashier ค่ะ cashier
cashier ice-cream
พัชยาชครีม
นี่เดี๋ยว
ส่วนสองคนนี้เป็น คนขาย
ตกลงจะแกะตรงไหนกันแน่
เราแกะเลย
ด้านนี้
มาช่วยแกะได้ไหม
เชฟแกะใช้ติ๊กเกอร์รออันหนึ่ง
ครับ
กดเลย
โอ้โห ช่วยคนอื่น หงาย
เออ
ไง ดูออกมา
โอ้เป็นเอลซ่า
โอ้ นี่อ้าว
อ้าว
ข้างในนั้นมีอยู่อีก
โอ้
ไหนหันให้กล้องดูสิครับพี่เชช่วยน้อง
แล้วก็
ให้น้องทีละชิ้น
โอ้ ต้องประกอบ
เป็นแบบนี้
เราต้องมีการเงิน เฮ้ยเชฟอย่าเพิ่งอันนี้
เดี๋ยวต้องเอากล่องไว้ดูด้วยเวลาประกอบ
โอ้ย
น้ำ
อยากคิดเลขมาก
โอ้น้ำเปิดฝาได้ด้วย
ให้ดูทีละอันมีอะไรบ้าง้ลูกให้ดู
โอ
ถ้วยไอศครีม
กล้องดู ยื่นให้กล้องดู
มีอะไรบ้างครับยื่นมานี่
มีไอศครีมด้วย
ขวดน้ำ
เดี๋ยวทีละคนมีน้ำ
ทีละคนทีละคน
เชฟได้อะไรครับ อะไรนั่น
นั่นคืออะไรครับ
โอ้ที่ตักไอศครีม
เครื่องของหนึ่งเป็น
อันนี้
อันนี้
ไอติมค่ะ
เงิน
ครีมอันนี้อะไร
เงิน
อันนี้เงินโอ้
แก่แล้ว
นี่ช้อน
โอ้
ที่
ไหนครับ
อะไร
โอ้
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 ฉลาดเลย
อันนี้ไอติมรสวานิลา
มาแม่
อันนี้
ยังไม่ได้ใส่ถ่านเลย
โอ้มันต้องใช้ถ่านด้วยใช่ไหม
ไหนดูหน่อยมีถ่านไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ
อย่าเพิ่งฮัลโหล
้ มีถ่านด้วยครับต้องใส่ถ่าน
เดี๋ยวอันนี้
ไอติม
ต้องใช้กรรไกรด้วย
เดี๋ยวเรา
ไอติม
ไม่ต้องใช้กรรไกรค่ะ
เดี๋ยวมาประกอบก่อนเนาะ
มีบัตรด้วย พี่ชัยต้องใช้บัตร
อ่ะให้แม่
บั ตรคือเสียบตรงนี้ไงคุณ
นี่กดเปิดแล้วอันนี้เปิดได้เลยไม่ต้องใช้แบตนี่
ต้องแบ่งเงินใครด้วย
โอ้ยแกะไม่ออกอันเนี้ย
ไหนครับ โอ้
เปิดที่ใส่เงิน
ไหนดูหน่อย
ให้เชฟดูหน่อย ให้เชฟ
โอ้ มีแบงค์2,000ด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ไหน 200
200
เดี๋ยวจะแบ่งกับพี่เชฟ เชฟอ่ะ
นี่เอาเงินใส่
นี่เอ้ยอันนี้
แบ่ง
เอาแบงค์ใส่ก่อนแบงค์ใส่ก่อน
พี่เช
ให้เงินคนซื้อใครจะเป็นคนซื้อเอาเงินไป
หนูเอาแค่นี้
อันนี้บัตรเครดิต คนขายจัดร้านคนขายจัดร้านไว้
เดี๋ยวให้คนขายจัดร้านรอก่อน
เงินทอน
อันนี้ไม่เกี่ยว
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวรอ
คนขายจัดร้านรอ
แล้วนี่คืออะไรเหรอ
อันนี้น่าจะ
อาเชฟ
ชิ้นส่วนไม่เกี่ยวอีกแล้ว
เอาเหรียญอีกอัน
นี่ที่วางอันนี้หรือเปล่า
อันนี้เกี่ยวที่วาง
ที่วางโทรศัพท์หรือเปล่า
น่าจะใช่
อ้าวจัดร้านแบบนี้สิ มีรูปที่
นี่ไง
แล้วช้อนอันไหน
ที่วาง
อ๋อ นี่ไง อันนี้
นี่ไงจ้ะ
แล้วอันนี้มาติดกับอันนี้
ให้พี่เชช่วยให้พี่เชช่วย
อันนี้ก็เป็นอันนี้
พี่ช่วยพี่เคยทำ
ใช่มันอยู่ตรงนี้
ใช่
นี่
สีชมพูอยู่ไหน
ได้แล้ว
สีน้ำตาลไม่มี
นี่ สีน้ำตาลเลย
ก็กลวย
แล้วก็
ครีม
อันนี้
นี่ แล้วก็
เอาอันยังไม่ได้ประกอบเลย
อาบัต
อย่าพึ่งไม่ใช่เอาให้พี่เช
ไม่เสียบตรงนี้
ใส่ตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้ใส่
ไอศครีม
ตรง
ไม่ใช่อันนี้หนูใส่
อ๋อ แล้วตรงนี้
ตรงนี้
นี่
ถูกมีร่องให้เสียบอยู่นี่
มันเสียบได้แค่นี้
ต้องใส่อันนี้ก่อนนะลูกมันป้าทำให้
อ๋อใส่ก่อน
เดี๋ยวนะ
ป้ายติดไปตรงไหนอ่ะ
แล้วใส่นี้ไป
แล้วก็นี้ก็มาใส่ ใส่ที่หลัง
ใส่ลงไปนี้
ใช่
ผิดด้านหรือเปล่า
เสร็จแล้ว
ผิดด้านไหม
ด้านต้องเอาป้ายออกมาข้างหน้า
ป้ายใส่ผิดด้าน
นี่ต้องหันออกมาแบบนี้
แล้ว ดูมันก็
ปิดสิคะ
นี่ไง ปิ้ง
มันต้องใส่ถ่านด้วยยังไม่ได้ใส่เลย
นี่
มันก็จะขึ้นมา
อ้อโอเพน
นี่
ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เขียนว่าโอเพนคือเปิด
โอ้สวยงามมากเลยโชว์กล้องด้วยลูกโชว์กล้อง
แล้ว มันช้อน
นะครับโชว์ก่อนเดี๋ยวจะใส่ถ่านให้
หันเฉียงเฉียง เดี๋ยวเฉียงเฉียงก่อนโชว์กล้องก่อน
โอ้
น้ำอยู่ตรงไหนครับบ่อน้ำอยู่ข้างนอก
นั้นล่ะ
นี่
น่ะที่อันนี้
มีไว้พูด
นี่อะไรเนี่ย
มันหมายเดี๋ยวให้กล้องดูก่อนนะคะ
น้ำไหม
ในนี้คืออะไร เนี่ยตรงเนี้ย
ให้กล้องดูก่อนให้กล้องดูก่อน
เอาอันนี้ผิดด้านใครใส่เนี่ย
อาหารได้
โอเคยัง
ใช่ไง
ร้านไอติมเราโอเคหรือยังไหนเหลืออะไรไหม
โอเคแล้วนี่
ลงน้ำเลยเนี่ย
จะมาซื้อของกันร้านไอติมเราเปิดแล้ว
ตอนนี้ได้ใส่ถ่านแล้วครับ
ใส่ถ่านแล้วครับ
ลองดูปุ่มหน่อยสิใช้ได้ไหม มีระบบอะไรมั่ง
เอ้ยเปิดตรงนี้
โอ้กดมีเสียงด้วยทางนู้นใช่ไหม
นี่
นี่ก็มีเสียง
ใช่
ทางนี้ก็คิดเลขได้ไหม
มีไฟ
ได้
โอ้คิดเลขได้จริงๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห
กดปุ่มนี้มันก็จะมีเสียง มันไม่เห็นมีเสียงเลย มีไฟหรือเปล่า
โอ้
ไม่ได้เปิดเสียง
พ่อค้าแม่ค้าลุยเลย
ชีเอา
นี่พ่อดู
นี่
ทำแบบนี้ได้ด้วยถ้าเชฟไม่ได้จับ
นี่มันมีเสียงด้วยนะ
รู้แล้ว
แล้วก็ปิด มันจะติดถ้าเชฟกด ก็จะปล่อย
เอากลวยมาใส่ด้วยครับ
เฮ้ย
อ๋อ
เอาน้ำเปล่ามา
ทดสอบ
อ่ะ เอาอะไรคะ
ร้านค้าหันมาทางนี้หน่อย
อันนี้2 บาทนะคะ
ร้านค้าหันมาให้ลูกค้าดู ก่อนแป๊บนึง
ขายแบบนี้
แม่ค้าไม่
ขายแบบนี้
ก่อนอันนี้กี่บาท
เอาอันไหนคะ
สมมติเอาน้ำขวดหนึ่ง
80
น้ำขวดหนึ่ง
น้ำขวดละ 5 บาทค่ะ
380
เฉียงหน่อยนะ
ขวดละ5 บาท
เฉียงตรงนี้นิดนึง
ปิดเสียง
ไหนลองคิดน้ำดู
มันหมายมายืนตรงนี้ลูกมันหมายคิดเงินใช่ไหม
คิดทางนู้นก็ได้
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้
น้ำขวดละ 5ขวด 5 บาท
หนูเป็นคนขายไอศครีม
อ๋อ
5
5 บาทค่ะ
คนซื้อสั่งว่าจะเอาอะไรครับ
เอาไอศครีม
คนซื้อจะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรดีคะ
เชฟกินอะไร
นี่5 บาทนะ
2
เชฟซื้ออะไร
คะเอาอะไรคะ
เชฟอะไร
เอา ice-cream เหรอคะ
อ่ะเหรียญ
ไอ
ไอศ
10
ติม
ครีม
เอาอันไหน
ใส่เหรียญ 10ทอน 5 บาท
เอาสีอะไรครับ
อาสีอะไรบอก
เอาสีอะไร
สีชมพู
สีชมพู
เอาออกัสจัดการ
พี่เอาน้ำ1 ขวดทอน5 บาท
เอากล้วยหรือเอาถ้วยคะ
ทีละคนครับเวลาเราซื้อของเราต้องเข้าแถวนะครับ
เอากล้วยเหรอ กล้วย
โอเคมา
เอาอะไร
เข้ากันมาก
น้ำขวดหนึ่ง
น้ำขวดหนึ่งใช้บัตรเครดิตได้นะครับ
ใช่
อ้าวมัดไหม
น้ำขวดนึงแล้วกี่บาท
อ้าวเชฟได้แล้วไอศครีม
ไม่ต้อง เท่าไหร่
เฮ้ยไม่มีเสียง
เท่าไหร่ถามคนคิดเงินเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่นี่ค่ะ
ice-cream เท่าไหร่ครับ
เงียบ 10 บาทค่ะ
อะไรครับ
จ่ายกับ cashier เลยครับใครเป็น cashier
อันนี้มัน7 บาทนะครับ
ค่ะ10 บาท7 บาท
10 บาท
เชฟนี่แบงค์10
นี่ค่ะนี่ค่ะ
น้องยังไม่รู้
ได้แล้วค่ะ
โอเค
20
เอาอะไรปูนปลาเอ้ยเอาอะไรปาล์ม
ใช่
ลืมเอาอันนี้ให้
เอาไอติมสตรอเบอรี่
ไม่ได้มันตักไม่ได้ ไอติมสตรอเบอรี่เหรอ
ไอติมชอบสตรอเบอรี่ด้วย
ไอติม
ไหน
นะ
ลูกอมไม่ใช่ไอศครีม
ไอศครีมนั่นแหละ
ไหนพี่เชได้อะไรพี่เชสั่งอะไร
นี่หมดแล้ว
กี่บาท ไอศครีมงั้นน่ะกี่บาท
10 บาทเหมือนกัน
เฮ้ย10 บาทได้ไงลูกอมอ่ะ
เอาไอติมมันที่มีไหม
ไม่คิดเลขอ่ะ
ไอติมที่มีไหม
เชฟครับ
เพราะอันนี้คิดเลขได้
เช
วัสดี
จริงดิ
ไอติมที่มีไหม
ฟสั่งไอติมสีฟ้าให้พ่อหน่อย
เพราะอันนี้คิดเลขได้จริง
ไอติมสีฟ้าให้พ่อเปียก
เอาสีฟ้าเอาสีฟ้า
ดู
เอาถ้วยเหรอ
2
เอากล้วย
กลวย
เดี๋ยว
หรือถ้วยถ้วยถ้วย
จะจ่ายให้
2 เท่ากับ
เท่าไหร่
โอ้กดแล้วแล้วปล่อยยังไงครับโอ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
้
เท่าไหร่ เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่โอ้โหเอาแบบนี้
นี่ได้แล้ว
อ่ะ
เฮ้ย
เท่าไหร่บาท 20 บาทค่ะเท่าไหร่ถ้วย 20
ให้ทอนเงิน โห
20 บาทค่ะ
บาท ถ้วย20
แบงค์ สี
เออเอาแบงค์ร้อย
100 แบงค์ร้อยมาเฮ้ยเอาแบงค์อันนี้50มาก็ได้ นี่ไง 20เนี่ย
แบงค์ 50 ทอน
20 อ่ะ
20อ่ะ ไหน เอา 20
แบงค์ 100
ฉันก็มีอ่ะ
ด้วยโอ้ได้เงินเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่
นี่คือบัตรเครดิต
ซื้อไอติมถ้วยหนึ่ง
เอาไม่มีถ้วยค่ะมีแต่กล้วย
เอากลวย
เอาสีอะไรคะ
สีน้ำตาล
เอากี่บาทคะ
มีไอติมแท่งด้วยนะสตรอเบอรี่นะเห็นไหม
20
โอเค20ใช่ไหม
ไหนลองปล่อยไอติมให้ดูหน่อยสิ
ทอน
ไอติ
20 ทอนเท่าไหร่
อ่ะใส่ใหม่ปล่อยลองปล่อยไอติมให้ดู
มแบบมีไหม
100 ลบ 20
ลองกดไอติมให้ดูใหม่สิเขากดยังไงเนาะ
100ลบ 20 100 ลบนี่ลบ
มันต้องแบบ
กดไอศครีม
20 เท่ากับ80 80
โอ้เขากดข้างบน
ทอน 80
แปด
โอเ
30
30
ค
นี่ก็30แล้วดิ นี่ค่ะใครสั่งคะ
นี่ 40
รวย10 บาทค่ะ
50
ไอติมแท่งหนึ่งอัน
50 เหลือ 30
ไม่ใช่
เอาได้แล้วอันนี้ตังค์หลังพี่เช
เอา 50เอา
นี่ไม่มีใครกินไอติมแท่งเลยเนี่ยไอติมแท่ง
แท่งๆแบบมีไหม
ไอติมแท่งหนึ่งอัน
เอาแบบ
อืม
นี่ลูกอม
มันเป็น
มัน
นี่เช
ไอติ
เป็น
กินแล้วอันนี้
มเขาขายไอติมเขาไม่ได้ขายลูกอม
ไอติมแห้ง ไอติมแห้งอันนี้อันหนึ่งไอติมแห้ง
หมดแล้ว
โอ้
เอาไอติม
มาบ้างครับ
เชฟไปติมแห้ง
เอามาคืนให้หมดเลยจ้ะ ฉันปล้น
คืนได้หมดเลยจ้ะ
อ่ะ
คืนเอาไอติมให้ งั้นให้เงินมาคืนด้วย
เฮ้ยไม่ใช่
นะไม่ได้สิเอาไอติมให้
มีบัตรเครดิต
เอาไอติมแท่งเอาไหนครับ
เงียบ
เอาเนี่ยรูดบัตรก่อนเนี่ย
แล้วมันทำ เอาหนู รูดบัตรใช่ไหมคะ
รูดบัตร อันนี้อะไร5 บาทนะคะ
บัตรเครดิตไม่ต้องจ่ายเงินสด
อะไร 5บาท
นี่ครับถอยหลังเล่นอยู่ฟังได้
ค่ะ
อันนี้วางไว้นี่ก็ได้
รูดบัตรมันไม่มี
มันไม่มีปุ่ม
นะ
ของพี่เช
อันนี้ยิงได้ไหมนี่
นะ
อันนี้
ซื้อ ice-cream สี
อันนี้ไว้ยิงอะไรนี่
มันมีเสียงอยู่
ฟ้า
ปิดอันนี้ก่อนก็ได้ลูกปิดเสียงนี้ก่อน
พี่เสียง
อุ้ยอยู่ร่องกลางนี่
ลองยิงนะลอง
ลองยิงให้ดู
ใช่
ยิงดูสิ
หน่อย
เปิดไฟ
มันใหม่ลองยิงให้ดูหน่อยเร็ว
อ้าวแล้วยิงไหน
ลองยิงซิมันมีเสียง
เปิดไฟเฉยๆ
อ่า
มีเสียงไหม
มีอยู่เลย
เปิดได้ด้วย
เออน้ำก็เปิดได้ยิงก็ได้ยินเสียงใช่ไหม
อันนี้คูณ
ค่ะ
ได้ด้วย
คิดเลขได้จริง
คุณ
อันนี้คิดเลขได้จริง
ใช่ไหม
มันไม่มีหารอันนี้คือจุด
นี่ไงหารอ่ะ
เอานี่มองไม่เห็น
ไหนมีอะไรบ้าง
นี่
วิเปิดไมค์ดีกว่า
หาร ฮัลโหล
ฮัลโหล
มันไม่ได้
ได้ยินดิ
วันนี้ร้านเปิดแล้วค่ะ
ฮัลโหล
ไหนลองเปิดไมค์สิ
ฮัลโหล
โอ้ได้ยินดิ
เปิดร้านแล้วค่ะ
โอ้โหไมค์ก็ได้ยินจริงๆ
ฮัลโหล
เอาพอแล้วพอแล้ว
ไหนลองพูดดิ
อ๋อ
ไม่มีเสียง
ปิดไมค์ดีกว่า
ซื้ออะไรจ๊ะ
เอือก
อันนี้ ซื้ออันนี้ใช่ไหมใช่
ลูกค้าสามคนไม่ไปไหนเลยแสดงว่า
อันละ 2บาท
ลูกค้า
ice-cream ร้าน
ค่ะ
ice-cream ร้านนี้อร่อย
นี้อร่อยมาก
2 บาท
เอาสีอะไรดีจ้า ice-cream
สีฟ้า
ทีละคนนะครับ
เอาหายโอ้ยหล่น
เวลาเราซื้อของเราต้องเข้าแถวนะครับ
เอากล้วยเหลือถ้วยคะ
ต่อแถวต่อแถว
ข้าวแถวเชฟ
ด้วย
ต่อแถว
ใช่
ถ้วยข้าวแถวเชฟอะไร10 บาทข้าวแถวเชฟมา
โอ้ 10 บาท
ต่อแถวพี่เช
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละเป็นแถวครับมันเป็นแถวแล้ว
เป็นแถวแล้ว
อ่ะหมด
เคยหมดละ
เอา
เอาอะไรปามิ
เอาอันนี้
เอ้า
ไม่ใช่
กี่บาท
10 บาท
เอาอันนี้
เอา
โอ้ไหนโชว์ในไอติมหน่อยปั๊มมี่ได้อะไรไหนดูหน่อย ปั๊มมี่โชว์ไอติมหน่อยครับ
ตังเชฟเกือบหมด
ไหนดู
โอ้ไอศครีม
นี่ค่ะ
มาพอหน่อย
คนที่สั่งสีฟ้าแบบถ้วย
ไหน ไหน เชฟโชว์หน่อยเชฟโชว์หน่อยได้อะไรเชได้อะไร
20 บาทนะคะ ข้าว
เชได้อะไรโชว์หน่อยครับ
ช็อกโกแลตกัน
20
ขอช็อกโกแลตนะ
เช
ฮะ
ได้อะไรโชว์หน่อยครับ
โอ้เปิดเพลงได้เงินเยอะ
ไปกินหมดแล้ว
เชฟชอบเพลงนะ
มาก
ครีม
เปิดเพลงได้ไหมอ่ะ
ฟ้า
เปิดเพลงเหรอคะได้ค่ะ
40
อุ้ยไม่ใช่คอนเสียง
นี่มันบาทเดียว
ชุบ
เงินบาทเดียว
ได้เงินปั๊มมี่ไหนดูโอ้แม่ค้าขายของได้เยอะแยะเลยวันนี้
กินอิ่มแล้ว
เงิน
เอาขอบัตรให้ดี
อะไรคะไอติมช็อก
บัตรให้
ขอ 40 นะจ๊ะ
หมดเลย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ผมด้วยนะครับช่องที่ใหม่ได้ในเวลา 2
ไอติมช็อกโกแลตนะ
โอ้โอ้ปิ้ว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 
ทุ่มครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีกันยัง
สวัสดีค่ะบ๊าย
สวัสดี
สวัสดีครับ
บาย
เชฟสวัสดีครับ
ไปละโอ้ย
ร้านปิดแล้วครับวันนี้
ร้านปิดแล้วค่ะ
ร้านปิดแล้ววุ่นวายจัง
วุ่นวายมากบ๊ายบาย
ใส่เงินให้หมดเลยปิดเพลงก่อน ต้องอยู่แล้ว
เอาเงินใส่ไปหมดเลย
ใส่
แล้วก็บัตร